เวนะวินาตเมนตัวยันตวนเนเมตังอวมังคลันใจโยจามนาภวตะกุนันจตาตัวปาปะกวะ สุพินังอาการตังสังขานุภาเวนะวินาตเมนตุ โพธรัตนังโอตตังโอตมังวรังนิรังเทวมนุตานังโพธเตเตนะโตตินา สันตุปัตวาตาเพโตกาวะปะตะเมนตุเต กาตวาธัมมรัตนังโอตตังโอตมังวรังปริลาโห ตังธัมมะเตเตนะโตตินานาสันตุปัตวาตาเพพยาวะปะตะเมนตุเต กาตวาสังฆรัตนังโอตตังโอตมังวรัง
สวัสดีครับ สวัสดีทักทายทาง YouTube ด้วยละกันครับผม แล้วก็สวัสดีทักทายทางแฟนเพจครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านหนองปลือตำบลกลันทาอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับผมนะ รถแห่มินิบัสมงคลซาวด์ทำการจอดเล่นครับ เป็นงานบวชครับ บวชเสร็จก็ทำบุญกระดูกต่อพร้อมเลยนะครับผมนะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงพิธีการครับ
เมตนังนันยันนังโมเมตนังวรัง เตนะตาตวะเตนะโหตุเตชยมังคลัง เมตระนังนันยันสังโฆเมตระนังวรังเตเตนะตาตวะเตนะโหตุเตชยมังคลังยังเกณ
เดี๋ยวพาดูเครื่องเสียงในงานครับ
โลเกวิจเตวิเวตังพุทโธรัตนังพุทธตมานาติตาตมาโตเตภวันตุ ยังเกณฑ์เจรัตนังโลเกวิจเตวิเวตังพุทธรัตนังธรรมะตมานาติต
นี่ฮะเจ้าของเครื่องเสียงครับผม
เตภวันตุเตยังเกณฑ์เจรัตนังโลเก
สวัสดีครับ
เตวิเวตัง
ตู้เบสสูตรอะไรอาจารย์
ไม่
รู้ครับทำเอง
ทำเอง
ครับ
ดอกมันหันหน้ายังไง ตั้งตรงเหรอ
ครับ
ดอกดอกหน้ามันตั้งตรงใช่ไหม อันนี้ก็เป็นพอด มันจะเหมือนว่าเป็น
รังวา
ออเดอร์ใช่ไหม น่าจะเป็นออเดอร์เลยเพราะดอกมันตั้งตรงนี้ครับแล้วก็หันหน้ามานี่แล้วก็ทำอะไรที่บัง อันนี้ทำใช้ทำใช้นานยัง
น่าจะประมาณ เจ็ดปีแล้วครับ
เจ็ดปีแล้ว
ปเนต เนเตนะ
ใบเล็กมากเลยนะ
เตนะสวะ
สิบแปดนิ้วใช่ไหม ดอกของอะไรครับอาจารย์
ตังอมตังปะเนตังจะตาส
ดอกทั้ง ใช้มากี่ปีแล้วนะ
สมาหิโต
ดอกเนี่ย
ธรรมเม
แต่ตู้นี่เพิ่งตีเจ็ดปีที่แล้ว
ติธรรม
ดอกสิบปี
เมรัตนังปะเนตังเนเตนะสาเต
ดูได้ครับ
ปฏิโหนตุยัมโพสเตโทปริ
มีฮอนด้วยครับ
นาเดโตเจง
สมาธิ
เค Power ครับ
นันตริกันยมาวุตมา
น่าจะ
เตนะ
น่าจะสี่ตูดหรือเปล่าตัวนี้
มนเวจติ
เสียงกลางสี่ใบ
เม
น่าจะใบละสองดอกครับ
ปเนตันเนเตนะตาเตนะสุวาเตวันตุเดโบครา
อ่าตีตู้ใช้เองครับผม
ตาเตเตตานิโยคานิวันเตเตตาเตนายาสุขตาตสาวกา เตสุตินานิมหาปรานิอิตัมปิสังเกรัตนัง
ปเน
ตันเอเตนะสาเตนะสุวะเตวัน
เล่นแบบไหนเดี๋ยวดูก่อนไล่ดูก่อน
ปโยตามนัสสะ
ตาเต
ลนิกาเมโนโกตมสาสนานิเตปา
อ๋อเล่นสามทางนี่
อมตัง
สามทางครับ เสียงกลางเสียงแหลม แล้วก็ฮอน
มานา
เบส
อิตังปิสังเกรัตนังปเนตังเอเตนะสาเตนะ
ไม่รู้จะติดไอ้ปัญหาจราจรหรือเปล่านะบอกว่าให้จอดเล่นตรงนั้นครับ
นาติสามภ
ทีแรกคุยกันว่าให้ขึ้นมาตรงนี้
ตายติเกภวะเมเตเกนะเปจาเวโร
สวยดีครับ
จันตานิพันเตเตรายถาย
ใบเล็กกระทัดรัดมาก
โอเอตัมเปตังเกรัตนัง
ปเนตังเอเต
นะสาเตนะตวะเตว
เดี๋ยวค่อยไปดู power ครับ
จะเนโตขา
ขึ้นหน้าบอก
ปต
ขึ้นหน้าบอก
จะเนปยาโส
ถ้าขึ้นมาก็ต้องเคลียร์ตรงนี้ แล้วก็ให้เขารดน้ำ
วันโตสาเพเนปาเนโน
เอตา
วตาตาตาเมเนตัมป
มันมันต้องขึ้นมาข้างบนนี่แหละเพราะมันตั้งเวทีเดี๋ยวมันปิดถนนเขาดิ
เทวานุโม
อันนี้ตั้งเองเฉียงเฉียงหันไปนี่นิดหนึ่งก็ได้ เนี่ยตรงเนี้ยเฉียงเฉียงเฉียงไปนิดหนึ่งอ่ะ แต่ว่าต้องเข้าตรงนี้แหละเข้าตรงนั้นมันเข้าเข้าไม่ได้หรอก ติดต้นไม้ เข้าก็ต้องขึ้นตรงนี้แหละ
พุทธาปลาปตาปาเตกานันจยังพระลันตระหันตานัน
อายุ
<laughs> สบายเลย
โอ้ยการจะรวย
โอ้คนโวยรับเชิญทำงานช้าเท่ เต๋อ เรืออะไรอีก
ฮะ
เสร็จแล้วเต๋อ
โอ้ยมันเล่นจังวะ
เสร็จแล้วเหรอ
เข้า Wi-Fi ไม่ได้
เข้าไฟ
โน่
ทั้งสองคลื่นเลย
อ๋อ เข้าไฟไฟไม่ได้อีก
คือสองคลื่นเลย
มะเขือ ขึ้นไปทุบไฟไฟ
ไฟ ไฟกูจะลื่นเลย ให้จุดเริ่มสบายเลย
ฮะ
เริ่มสบาย
สถานที่แคบ เออเสียมา สถานที่มันแคบครับ เดี๋ยวพาไปดู power เขาก่อนเต้าตราวะ ไม่ได้ฟังเสียงหรอกครับ เวลามันก็ชั้นชิดกัน ชิด อู้ หลากหลายมากเลย หน้าลายขับพรครับ มิวสิกครับขับพร อ่าเอ็ก ไม่รู้ขับอะไรแล้วก็จะมี ที ดี เค สองแผ่นครับ เอ็กเทคนี่นะเป็นของช่างอ้นนะครับ ของอาจารย์อ้นครับน่าจะขับเบสนะ คิดว่าน่าจะเอามาขับเบสแหละเอ็กเทค ส่วน ที ดี เค น่าจะเสียงกลางครับ กลางแหลมครับน่าจะเป็นกลางแหลมครับ สองแท่นนี้แท่นใดแท่นหนึ่งอ่ะเป็นเสียงกลางแท่นหนึ่งเป็นเสียงแหลมครับ อี คิว ก็จะเป็นของ ดี บี เอ็กซ์ ครับ โอ้ดูการดันสไลด์ครับ การคัด เฮ้อ เดี๋ยว อันนี้คอร์ส ของโฟนิกครับ หม้อดึงไฟก็หกสิบแอมป์ของคมสันครับผมนะ ก็จะมี power ตัวนี้หนึ่งแท่นด้วยครับ เอ เทค หรือเปล่า น่าจะใช่ครับ นี่มีแร็ก ตัวเล็ก ของ Hard Rock ครับมี อี คิว Hard Rock อีก อีกตัวหนึ่งแล้วก็จะมี คอร์สของ Hard Rock อีกตัวหนึ่งแต่น่าจะไม่ได้ใช้ครับ ส่วน mix ก็จะเป็นของ ทาดาครับ สิบสองช่องบอก ประมาณนี้นะ เครื่องเสียงในงานครับผม ไม่ได้ฟังเสียงหรอกเนาะ ใกล้จะถึงเวลาทำการแสดงของรถแห่มินิบัสมงคลซาวด์แล้วครับผมนะ เป็นงานบวชครับ มาแสดงงานบวชนะครับพ่อนาคครับอนุโมทนาสาธุกับพ่อนาคด้วยละกันครับผม
พอแล้วพอสมควรพอสมควร
บวชเสร็จก็ทำบุญกระดูกต่อครับนุ่น โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ พาทุกคนมาดูมาชมระบบเสียงของทีมงานเครื่องเสียงนะครับ บ้าน น้องปรือครับตำบลกะลันทา อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับผม